วันนี้ที่หนึ่งสิงหาประกาศโตเกียวมิวสิกได้รับนะรางวัลเมขลาเนาะคณะหมอลำยอดนิยมแห่งปีสาขาคณะหมอลำยอดนิยมนิยมแห่งปีโอ้ยตื่นไหมลิ้นผันดีใจพี่น้องขานะติ่งแตกที่มาคอมเมนต์ดูถูกว่า ยายจ๋าทำวิดีโอดีใจว่าโตเกียวเรามีรายชื่อเข้าชิงรางวัลเมขลาอวยคักเนาะอวยคักเนาะก็แค่มีรายชื่อยังบ่รู้เลยวาสนะอืมมาการันตีแล้ววันนี้นะโตเกียวสร้างมายังไม่ถึงสองปีอืมต้องถึงกุมภานู่นนะคะจะถึงสองปีเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้การันตีด้วยผลงานสมองเพชรนะในห้างพันล้านที่สร้างให้โตเกียวและเด็กๆโตเกียวทุกคนพัฒนานะคะมาได้อย่างรวดเร็วจนสะดุดนะสายตาของกรรมการนะคะอืมของวงการหมอลำเนาะเพราะว่าหมอลำถือว่าเกิดใหม่น้องใหม่เลยนะสำหรับปีกว่าๆเนาะเป็นไงอะเป็นยังไงอะแต่ถ้าเกิดว่าเขาสู้ไปอีกสิบปีมันจะขนาดไหน ติ่งแตกอืมกลับมาตอบยายอีกรอบสิจะไม่ให้อวยได้ยังไงเขาลุยงาน เขาสร้างผลงานจนเด่นโดดเด่นในวงการให้ทุกคนได้จับตามองงานแต่ละงานที่จ้างไปคนตึมคนตึมคนตึมและเด็กๆทุกคนก็มีงานแยกรับอืมเนาะส่วนตัว รับเชิญหนึ่งคนบ้างคู่บ้างไปกันเป็นแถบๆและก็สร้างผลงานนะคะเอ่อเพลงอีกต่างหากถึงแม้นะย้ำไม่เห็นมีเพลงดังเลยในในโตเกียวที่สร้างมาถูกไม่ได้ปฏิเสธอ่าไม่มีเพลงดังแต่มีงานจ้างทุกวันถือว่าโอเคไหมอะชีวิตนะเก็บเล็กผสมน้อยผสมประสานไปและวันข้างหน้าล่ะอย่าลืมอย่าลืมเขาเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะจุดคำเริ่มต้นได้ซุปเปอร์ขนาดนี้ติดสายตาของประชาชนได้ขนาดนี้นะคะติดของวงการหมอลำได้ขนาดนี้นี่สุดยอดแล้ว บอกเลยดีใจกับเขาจงรู้ลุกขึ้นมาฝึกดีใจกับเขาด้วยความจริงใจนะคะ เนาะแล้วก็เอาไปนะใส่ใจกับคนเจ้าของนู่นเด้อเออมาตอบยายเลยนะที่ดูถูกไว้จะชนะไม่ชนะวันนี้รางวัลฟาดหน้าด้วยรางวัลเมขลาอืมเลิศมากสมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะเออของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้นำนะในห้างของโตเกียวมิวสิกผู้ที่ผลักดันให้เด็กๆมีผลงานมีเงินใช้หนี้ใช้สินกันจนหมดเนาะออกรถออกลาโอ้ยซื้อบ้านนะฮะหลังจากนี้สร้างรากปักฐานให้กับตัวเองเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปใครมีฝันแบบไหนโดดเด่นแบบไหนก็ผลักดันไปตามสายตาเขาตรวจมองอ่าแดนเซอร์สามหนุ่มนะคะอ่ามีงานเข้า เอรับเข้าส่วนตัวเนาะก็คือรับงานเดี่ยวเด่นคู่ออกไปก็จะเป็นคอนเสิร์ตมินิแยกไปแยกไปนะทุกคนเด่นกันทุกคนต้องอย่างนี้ซิผู้บริหารนะคะสุดยอดพี่น้องค่ะว่าจังใดเจ้าสิมาจิกยังไงมาเด้ออืมเป็นลมหรือยังยังอยู่หรือเปล่าสบายดีเนาะอ่ะมาตอบยายด้วย <laughs> ติ่งแตกจ้ายิ้มได้ไหมวันเนี้ยสำหรับยายโอ้โห หัวใจฟูฟ่องเลยวันเนี้ย นะสำหรับแม่แม่ เอฟ ซี โตเกียวดูซิตารางงาน เดือน สิงหาเขาก็ออกมาแล้วโอ้ย นะวันพักแทบไม่มีพี่น้องค่ะ สุดยอด วันว่างกลัวแต่งานจะเสริมเติมเข้ามาอีกโอ้พอแล้วเด้อพอเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เห็นตารางเต็มแล้วเนาะเอาไว้ให้ลูกๆหยุดเด้อ